สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงพ่อ
ว่ายนั่งยิ้มไปเปื่อยแล้วนับเงินจ้าๆเนาะ
บ่ <laughs> นับเงินทุกงวดได้ตอนนี้
นับเงินทุกงวดแล้วมัน สบายใจเลยเนาะ
โอ้สบายใจว่าซั่นได้รับเงิน
พลาดพลาดมันก็บ่พลาดมันก็ถือตลอดเนาะ
เข้าตลอดเลขวิ่ง ตั้งแต่ฉบับแรกของพ่อคือเลขวิ่งเข้าอยู่ที่ อ่าสี่แล้วพ่อเนาะวิ่งสี่กับแปด
วิ่งสี่เขาหลักสิบ
จ้ะ สี่เข้าหลักสิบแล้วก็วิ่งแปดล่างห้าวิ่ง อ่าแปดบนสองเนาะก็ได้กำไรอยู่เนาะค่ะพ่อเนาะ
ได้กำไรอยู่ สิบห้าบวกหกเป็นเป็นเท่าใดล่ะ สิบห้าบวกหกมันเป็นยี่สิบเอ็ดล้าน
ได้เท่าไหร่พ่อทั้งหมดยี่สิบเอ็ดล้านบ่
แม่น
วิ่งสี่ตัวละห้าล้าน
เอองวดนี้แฮงจังเลยงวดงวดนี้สิสิให้แต่แต่เลขบนไปเสียก่อนเด้อเลขล่างกะ เลขล่างกะ อาจบางที่สิสิ สิซื้อเลขเซียนเขา ว่ามื้อเช้าเขาก็ส่งมาให้คุณพ่อแล้วแต่ว่าสิออกให้เขาอยู่ เซียนใดก็บ่เอิ้นบ่เอ่ยชื่อเขาเจ้าล่ะ แต่เขามาอยู่ในกลุ่มของคุณพ่อเนี่ย มื้อเช้าโอนตังค์ให้เพิ่นสามร้อยว่ามื้อเช้า
บ่ อันนี้คือคืออ่าของพ่อนะคะสองชุดพ่อวิ่งทั้งสี่วิ่งทั้งสองแล้วก็วิ่งแปดด้วยเนาะค่ะ สองพ่อก็วิ่งคือกันแต่ว่า สองกับบ่มาก็มีแปดกับสี่ที่มาเนาะพ่อเนาะวิ่งสี่ตัวละห้าล้านเนาะค่ะวิ่งแปดตัวละสองล้านก็คือ
บอกว่า
ได้ หกล้านแปดนี่ได้อยู่หกล้านสามต่อแล้วก็วิ่งบนสี่ล้านห้าล้าน
รวม รวมเป็นยี่สิบเอ็ดล้านแล้วก็หักหักออกห้าล้าน คงเหลือเพราะนั่นล่ะ
อืม
หักออกห้าก็สิเหลืออยู่ สิบหกล้านตัว
วิ่ง
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่เบิดทั้งปีอะ
โอ้คือได้หลายครั้งแต่มัน วิ่งแปดวิ่งแปดบนสองล้าน สองล้านก็สิได้หกล้านเนาะค่ะ เพราะว่ามันสามต่อข้างบนได้แค่สามต่อข้างล่างได้สี่ต่อเนาะค่ะหักทุนออกก็สิเหลือสองเนาะข้างบนเนาะ
นั่น
ส่วนวิ่งบนสี่นี่ตัวละห้าล้านบ่พ่อ
แม่น
ห้าล้านก็สิได้สิบห้าล้านเนาะค่ะเพราะว่าได้สามต่อเท่านั้น คันบ่รวมทุนก็สิได้ มันสิได้หน่อยกว่าข้างล่างเนาะข้างล่างสิได้สี่ต่อเนาะ
เอา งวดนี้ก็วิ่ง หาล้านคือเก่าหั่นล่ะ
จ้ะ
จับหลักสิบไปเลย
เอาสิไปรอบใหม่กันเนาะบัดนี้
เบิ่งเบิ่งอยู่ในไลน์ที่พอส่งมาให้นั่นน่ะเอามาเขาเจ้าทดลองเอามาให้เขาเจ้าเบิ่งโลดตัวนั้น
เดี๋ยวด้วยค่ะพ่อแป๊บหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ใจเย็นๆเนาะค่ะขอ คลิปละสิบนาทีเนาะค่ะให้ได้สิบนาที เป็นกฎของ YouTube เนาะค่ะ
เขียนบ่ว่ามัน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 สิส่งท้ายอ่าปีเก่าแล้ว ให้เขาเจ้าเห็นเบิดโลดโจ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ
เออเลขที่มาที่ไป เออเบิ่งเบิ่งสูตรโลดให้เขาเจ้าเห็นนำโลดสูตรอ่ะ
เอ่อพูดถึงสามสี่งวดที่แล้วก็มีอยู่เนาะค่ะพอแต่ว่าให้เป็นตัวกันล่างเนาะสามสี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสามเนาะ
เพราะว่า มัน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 จังไดเลขเลขของคุณพ่อน่ะมันถือตั้งสามตัวพุ่นล่ะแต่ว่าคุณพ่อบ่
อืม
มันหลายตัวพอเลยบ่ได้เบ้าผมเลย
เออก็เลยบ่เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะคือว่าล่ะ
เออนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวว่าออกแล้วจังมาเว้าแต่ว่าในไลน์กลุ่มก็จะได้รับก่อนวันเลขออกอยู่นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพ่อส่งให้ก่อนอยู่ไลน์กลุ่มเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นแหละ เพราะว่าซ่องของอ่า แม่ครัวเขาเจ้าเอาสูตรไปแล้วเอาของตัวก็ต้องเอาคือกัน
อ่าหลักร้อยบนก็คือหนึ่งแม่นบ่ค่ะงวดนี้
แม่น
งวดวันที่สิบหกนะคะสิบหก ธันวาคม หกเจ็ดเนาะค่ะ มี
หลักหลักสิบก็บวกไปตามนั่นแหละ
อ่า ตัวใดแน่เนาะมานี่ ตัวใดแน่พ่อหลักสิบบนวิ่งตัวใดพ่อ
หลักสิบ วิ่งหลักสิบบนนั่นแหละวิ่งแปดน่ะ
อ๋อ วิ่งบนเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะ
วิ่งบนหลักสิบเลยเขียนให้เพิ่นลดเห็นรถ
บน บน หลักสิบเนาะค่ะ
แต่หลักหน่วยของคุณพ่อนั่น พอบ่พอบ่เอาสามพอบ่มักสามมันก็เลยบ่บ่เข้าเป้า
บนหลักสิบเนาะ คือเลขแปดตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
งาน
คือแปดเนาะค่ะแล้วก็ อ่าจับคู่บ่ หลักหน่วยมีหนึ่งสองสามบ่ค่ะพ่อแม่นบ่เรื่องใด
งาน มีสำนั่นล่ะ
หลักหน่วยเนาะค่ะ
นั่นคือเลข เลขติดหลักหน่วยหนึ่งสองสาม
หลักหน่วย หลักหน่วยบนเนาะค่ะ
หางวดซ้อนแล้วนี่งวดที่หก
หลักหน่วยบนแม่นบ่พ่อ
ครับผม
หลักหน่วยบนนะคะมีหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองแล้วก็สามนะคะอืม มานี่จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่กับแปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
อ๋อ สองตัวมีแปด
ย้ำบอกว่าห้ามกลับพร้อม ห้ามกลับพร้อมเด้อ
แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสาม แล้วก็สามตัวมีหนึ่งแปดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หนึ่งแปดสองแล้วก็หนึ่งแปดสามเป็นบ่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม ก็มีเท่านี้เนาะเอาบนอย่างเดียวก่อนแม่นบ่พ่อล่างเดี๋ยวจังว่าอีกทีหนึ่งติ
บนอย่างเดียวแต่ว่าสามารถบวกบนบวกล่างอะไรเด้อเลขสามหางหนึ่งพี่น้อง
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
แม่นเดี๋ยวออกมาสิว่า คือบ่บอกแนวสิว่าอยู่ละเสี้ยนเลขอ่ะ
ถึงสิบอกบนแต่ก็ไปล่างได้เนาะค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ เอฟ ซี หลักหน่วยบนเนาะค่ะนี่หนึ่งสองสาม พ่อแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเน้นตัวไหนคะพ่อ
สามหางบ่เน้นมาได้ทุกหาง
อ๋อน้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะเนาะ
หนัก สำคัญบอกว่าไงมันเลขปักหลักอ่ะ
จ้ะ สามตัวละพ่อเน้นตัวใดก็คือกันเบิดเนาะแม่นบ่
คือกันเบิดเพราะหนึ่งในนั้น ขามันออกมันออกทุกงวดก็คือหางเดียวจักมันจะออกหางใด
จ้ะ
บ่ขาดทุนหรอกพี่น้องซื้อตัวละ ที่ห้าล้านก็บ่ขาดทุนหรอก
เลขวิ่ง <laughs> เลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ ไผชอบเลขวิ่งเซียนเลขวิ่งจัดเลยเด้อค่ะเด้อต่องวด งวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วก็เข้าต่องวดเลยสี่เนาะค่ะ สี่มาบนเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของพ่อดาบเซียนเลย
มันก็มันปักหลักมันปักหลักหลักสิบงวดที่แรกมันก็ หลักพันบวกสองครั้งมันเจ็ดบวกเจ็ดมันก็ได้สี่ พออยากได้เลขสองตัวพอได้หันวัด บวกแปดมันเป็นสี่กับสอง แต่สุดท้ายมันก็ออกสี่
จ้ะ
งวดนี้เก้าบวกเก้ามันเป็นแปดเอาหางเดียวนี่แหละหลักสิบปักหลักเลย
ค่ะ กะแนวทางเนาะค่ะฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง เอฟ ซี พ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะมาแล้วเด้อผู้ใดรอเลขพ่อดาบต่องวดเลยค่ะ เลขออกเมื่อวานนี้มื้อนี้วันที่สองเนาะค่ะ ต่องวดให้เนาะค่ะ มั่นใจ งวดนี้งวดนี้เสี่ยวกุมารมาอีกอยู่บ่พ่อร่างทรงหรือจั่งใด
เอาเอามาอยู่เอามาจับเลขสามหางนี่ละ
จับเลขสามหางเนาะเอาค่ะตัน
เลขสามหางเสียมาจับ มันจะเป็นหางไหน มันจะไปหนึ่งแปดสามบ่หรือว่าหนึ่งแปดสองหรือหนึ่ง แปดหนึ่ง ทุกอย่างเป็นไปได้เบิดนะพี่น้อง ย้ำบอกว่าห้ามกลับ แต่ให้บวกบนบวกล่างน้ำ
โอ้ยก็ให้เพิ่นกลับนำแน่ดอก เพิ่นสิกลับก็บ่เป็นหยังดอกพ่อให้เพิ่นกลับนำแน่
กลับมันก็เลข
<laughs>
กลับกับมากับหกประตูส่วนตัวไม่แค่นั้นตัวเลขสามตัว
แม่นเนาะค่ะแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดเลขสามหางเนาะค่ะเนาะ อืม เอา
พอสมองนี่แปดแปดแปดมาแห้งนะพี่น้อง
ชั่วโมงนี้แปดมาแรงเด้
มัน ใช่ตอนบ่ไปแตกแปดหนึ่งหนึ่งแปดข้างล่าง
<laughs>
โอ้ยก็แต่สั้นก็ บ่ว่าได้บ่มันสิเครื่องรถยนต์พุ่นล่ะ
เนาะ กันออกแปดหนึ่งข้างล่างนี่เนาะนี่เนาะของเดิมนี่ป้า
ลองเบิ่งเลยเว้ย
<laughs> ตัวกันก็หนึ่งแปดไว้ <laughs> ตัวบ่แม่นตัวกันหนึ่งแปดดอกตัวกันสามแปดหกแปดเจ็ดแปดก็มีกันอีกอยู่อยู่ในไลน์เนาะบ่ได้เอามาลงให้ดอกว่ามันเลขมันหลายนะคะ
แต่ก็เจ้าว่า เจ้า เก่งคักเก่งแน่ว่า บ่ดับดับหนึ่งกับแปดเนาะ ดับได้ยังไงมันออกบนออกล่างความดับจังได๋
เลขดับไม่มีในโลกเหมือนว่า
มันบ่มีดอกเลขดับในกองสลากเขาบ่ได้ว่าเขาเขียนเลขดับเขาบ่ได้เขียน
<laughs> สองห้าสองห้าสองหกปัด สองห้าสองหกแต้มเดียวนึงเนาะหนึ่งหกไหมป้า คันแม่นมาหลัก
มันก็แล่นไปแล่นมาแต่ก็ยังบอกว่าหกมันสิขับมันสิมันส่งท้ายมันสิส่งท้ายแบบไหน สรุปแล้วมันก็มันมาแล่นมาแล่นแทนแปด แปดดึงแปดขึ้นไปข้างบนอย่างนี้
เนาะ เอา นี่ก็ได้เวลาแล้วล่ะพ่อก็ให้อวยพรใน เอฟ ซี นะคะพ่อ ให้รอ
เอาทวนแล้วทวนทวนให้ฟังอยู่จังรอบเนาะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะอ่า พ่อดาบเจระยองนะคะสิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ บนหลักสิบแปดเม็ดเดียวนะคะหลักหน่วยบนมีหนึ่งมีสองมีสามนะคะหลักหน่วยบนมีหนึ่งมีสองมีสาม สองตัวจับให้ที่แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม อย่าลืมกลับเด้อเด้อพ่อว่าบ่กลับแต่ว่าจังไดก็กลับนำแน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็เน้นทั้งหมดคือทั้งหมดเลยก็คือสามชุดเลยเนาะค่ะน้ำหนักเท่ากัน แล้วก็สามตัวมีหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสามเนาะค่ะสามตัวสามชุดนี่น้ำหนักเท่ากันหมดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะถูกต้องแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
เออเอาบาดนี้ก็สิอำลาพาจากกันคลิปนี้เนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลขล่างเนาะค่ะรอเลขล่างไผรอล่างเนาะค่ะชุดล่างของพ่อดาบกดคำว่ารอไว้เด้อค่ะ
ย้ำบอกว่าเลขวิ่งล่างบ่ทันหลุดเด้อพี่น้องมันแล่นขึ้นบนถือก็ถือว่าบ่ทันหลุด
เลขวิ่ง
เส้นเลขวิ่ง
จ้ะเลขล่างเลขล่างแปดแต่วิ่งขึ้นบนเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
แม่น
พวกเส้นเนี่ยวิ่งล่างก็ให้มาตั้งแต่ต่องวดก็คือแปดเนาะค่ะนี่
มันก็ถือว่ามันก็ถือว่าบ่หลุดเพราะมันออกให้เห็นอยู่มันบ่ออกล่างมันบอกบนน่ะ
จ้ะบ่ออกล่างแต่ไปบนเอาแต่ว่างวดที่แล้วก็สามเป็นสามอยู่ดิล่างก็ได้สามเป็นสามแล้วก็เอียงนองบนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาคันงวดก่อนคันงวดก่อนคันมันออกสี่สามข้างล่างไอ้ไอ้แปดสามน่ะสิถึกเบิดทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องนั่นล่ะคุณพอตามเลขสามสี่สี่สามเนี่ย
งวดก่อน มันมาออกงวดนี้เนาะโอ้แม่นตัวอีหลีตัวนั้นเนาะแม่นตัวละ
จังได๋ อีน่ะ
งวดก่อนนั่นมันให้เลขหยังคือพ่องวดก่อนเห็นไหม
ฮะ
เรื่องงวดก่อนให้เลขอีหยังคืองวดก่อน
งวดก่อนบนบนพอจับให้ไอ้สี่สาม
เอ้ามาออกน้ำก้นเดี๋ยวฮะ
สี่สาม มันออกน้ำก้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอกสารก่อนเนาะค่ะอืมสิบหกพฤศจิกายนสี่อย่างนั้นสี่สองโอ้อีหลีตัวละนี่จับให้โอ้อีหลีตัวละมันออกน้ำก้นอีหลีตัวละแต่ว่าเป็นล่างเนาะค่ะนี่ค่ะนี่อันนี้คืองอดก่อนเนาะค่ะพ่อเนาะนี่
นั่นล่ะมันออกน้ำก้นล่ะเขาเจ้าเลยเขาเจ้าอยู่ในไร่เขาเจ้าเลยตามเพราะว่าอยู่ในไร่คุณพ่อส่งให้เลขอ่าสี่สามสามสี่เจ็ดสามสามเจ็ดพอเขียนไว้ส่งในไร่เขาเจ้าไปกันเอา
โอ้งวดที่แล้วมาออกงวดนี้แต่ว่าขึ้นบนเนาะพ่อเนาะสี่สามสามสี่นี่ไหม
แม่น
อ้าวเนาะเอาเบิ่งเด้อบัดนี้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อบัดเนาะ
เพราะนั่นคันเลขคันเลขจับสามหางนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องบ่หลุดเลยยอมยอมรับบ่บ่หลุดคันสายบนก็ตาม
งวด
เพราะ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 ว่าหลักหน่วยเนี่ย มันสิแล่นคันเอาเฮาเอาเลขสามตัวเนี่ย คันเอาเลขสามตัว มันสิออกเริ่มแต่พุ่นละ หก ศูนย์หกพุ่นละแล่นลงมาคันเลขจับเลขสามตัวหลักหน่วยมันบ่ทันหลุดพี่น้อง
เนาะงวดก่อนมาออกงวดนี้ว่าซั่นเถาะ อู้คันแม่นออกงวดที่แล้วน่ะเนาะคือสิได้หลายเนาะพ่อเนาะเนาะ เลขวิ่งบนก็สองก็เข้าวิ่งบนวิ่งล่างงวดก่อนนะค่ะบ่แม่นงวด ที่ผ่านมาเนาะ งวดสิบหก
แต่ว่าสำหรับหลักสิบให้จับตาเลยพี่น้องให้จับตาแน่นๆเลย คันบ่มักเลข หนึ่งสองสามนี่ให้จับตา บอกง่ายบอกเพิ่นรูดเลยโจ
รูดเลยบ่พ่อ
เออรูดเลย
รูดแปดบ่
รูดแปดเลยรูดแปดบน
จ้ะ
เอาแล้วเฉพาะหลักหน่วยมาใส่ละที่เหลือไอ้ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามที่เหลือก็เอามาใส่เลย เพราะว่าปักหลักสิบไว้แม่นๆมาดอกสูงงวดเด้อพี่น้อง นี่คันออกงวดนี้คืองวดที่หก หุ่นไหลมาแต่ สอง งวดมันออกหก หกสองหมดแล้วพี่น้อง จนเท่ายัดจนเท่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่เลขเสีย
เอา
เฉพาะสูตรนี้ อ่ะสุดท้ายรายการก็ ขอพี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องโจพารวย เสียงน้อยๆเสียงใสๆจากคุณพ่อดาบเสียระยอง มาให้โชค คือเก่าล่ะพี่น้อง ให้ผมด้วยคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ให้ฮักคุณพ่อดาบเสียระยองน้อยๆฮักไปนานๆเลยพี่น้องสุดท้ายรายการก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็แนวทางของพ่อดาบเซียนระยองเนาะค่ะมาแล้วต่องวดเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดชมเด้อค่ะเด้อลงให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งตั้งแต่งวดก่อนแล้วก็งวดที่แล้วเนาะค่ะว่าเลขแนวทางมาแบบใดทิศทางใดเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ อ่าสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะ กทางช่องเสนอเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ